ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้นะคะเป็นวันเสาร์วันหยุดนะคะท่านผู้ชมหลายท่านหลายท่านก็พักผ่อนหลายท่านหลายคนก็กำลังคำนวณตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะ อ่าตอนนี้เจนางสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา แต่ว่าเป็นชุดมีที่มานะคะท่านผู้ชมค่ะ มีที่มาเอาขึ้นให้ได้เลยชุดชุดมีที่มาเนี่ยมีแค่สี่ชุดกับท่านผู้ชมค่ะ มีแค่สี่ชุดแอดก็เลยฟ้าวออกมาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ออกไปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะกดแชร์ออกไป กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ เอ่อก่อนที่จะไปติดตามตัวเลขแนวทางเลขมีที่มาไปติดตามตัวเลขแนวทาง เอ่อสถิติของเลขที่ออกวันจันทร์ก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขที่ออกวันจันทร์นะคะ ท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือเลขที่ออกวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขที่ออกวันจันทร์ เอ่อเอาท่านผู้ชมค่ะขออภัยเปิดผิด <laughs> เปิดผิด เลขที่ออกวันจันทร์ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่เลขที่ออกวันจันทร์ ตามสถิติแล้วนะคะเลขที่ออกวันจันทร์ เก้า ศูนย์ แล้วก็สองมาบ่อยที่สุดเลยนะคะ จากสถิติทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามงวด สิบสามงวดนี่เก้ามาหกเทือ ศูนย์ก็มาหกเทือสองก็มาหกเทือ สามมาห้า หนึ่งมาห้า นอกหมู่นั้นมาสี่เบิดนะคะ สี่ก็มาสี่หกมาสี่เจ็ดมาสี่แปดมาสี่ ห้ามาสองห้ามาหน่อยกว่าหมู่เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขที่ น่าจะ เอามาควบคู่หรือเอามาประกบก็คือ สองเก้าศูนย์นะคะท่านผู้ชมค่ะ สองเก้าศูนย์ อันนี้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ได้เมืองน้ำกันเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นแนวทาง ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของ เอ่อ เลขมีที่มานะคะเลขมีที่มา ตัวเลขแนวทางเลขมีที่มา เดี๋ยวแอดใจมึงตัวเลขแนวทางของ เลขนาคราชก่อนก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้เป็นคลิปเลขมีที่มาละกะเลขนาคราช นะคะ แล้วก็สถิติเลขออกวันจันทร์เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเลขนาคราชงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้ว เข้าแปดสี่ให้แปดสี่ออกสี่แปด ตัวรูดตัววิ่งเจ็ดกับแปดก็มาแปดเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของเลขนาคราชบ่ค่อยพลาดที่ค่ะท่านผู้ชมค่ะที่แอดเอามาลงนี่ มาทุกงวด แต่ว่าจะเป็นตัวกลับหรือเป็นตัวตรงเท่านั้น ของเราไข่อยู่ นะคะเอ่อส่วนงวดนี้นะคะงวดนี้เพิ่นบอกว่ามาศูนย์กับสาม ตัวรูดตัววิ่งมาศูนย์กับสาม ตัวที่เพิ่นจับคู่ให้มีทั้งหมดสิบสองชุดเนาะค่ะเนาะ มีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม และก็สอง สาม เลขชุดสี่ตัวก็มีสามตัวก็มีคักบ่บาดนี้ เอ่อหนึ่ง เก้า สอง สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า แปด สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ สามนะคะ เก้า สอง สาม เก้า หนึ่ง สาม เก้า แปด สาม เก้า ศูนย์ สาม อันนี้คือตัวเลขแนวทางของเลขนาคราช เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอเลยนะคะ ส่วนตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนามีที่มา บ่หลายชุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ มีอยู่สี่ชุดถ้าไปกลับกับแปดชุดคือประมาณว่าผู้มีงบหน่อยก็สามารถที่จะจิ้มได้เนาะค่ะเนาะ เอ่อวิ่งลูดที่เก้ากับหนึ่ง เก้ากับหนึ่งจังได้ก็มาเห็นตัวหนึ่ง เก้ากับหนึ่งจังได้ก็เห็นให้มาเห็นตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ขอให้ตัวเลขแนวทางของ เอ่อลาวพัฒนามีที่มาเนี่ยคอยมา และคอยมาทุกงวดพร้อมด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดจะให้ท่านผู้ชมมีโชคนะคะ เอาท่านผู้ชมค่ะมึงไปน้ำกันค่ะมึงไปน้ำกันเนาะนี่คือตัวเลขแนวทาง
หอมแดงกระเทียมพริกแห้งมากกันนะครับเพื่อนเอาพวกเอาแล้วครับ
เดี๋ยวรถโฆษณาผ่านก่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะ
หอมแดงมากกันแล้วครับหอมแดงกระเทียมพริกแห้งนะครับเพื่อนเอาพวกเอาด้วยครับเด้อ มีโทรศัพท์เก่าโทรศัพท์พังนะครับ นำมาแลกหอมแดงกระเทียมกันได้นะครับ หอมแดงกระเทียม
อยู่บ้านนอกจังซี่ล่ะท่านผู้ชมค่ะก็จะมีเสียงโฆษณาเป็นของธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางนะคะตัวเลขแนวทางเลขมีที่มา ลาวพัฒนามีที่มามีเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า แปดหนึ่ง ตัวที่ชนกันกับของเลขนาคราชคือแปดหนึ่ง กับเก้าหนึ่งบัดคามันกอดข้อกันมาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกันไว้เด้อ บัดคามันกอดข้อกันมาบ่แน่ แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเน้น สาเหตุที่เน้นเพราะว่ามันชนกับของเลขนาคราชพร้อม เนาะค่ะเนาะ แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง ตัวเลขแนวทางของ เอ่อลาวพัฒนามีที่มา เดี๋ยวแอดใจมึงว่า เอ่อสถิติที่ผ่านมา เขามาจะงวดแล้วเนาะค่ะเนาะ เขามาจะงวดแล้ว เดี๋ยวแอดจะไทยมึงเอ่อ ให้ท่านผู้ชมมึงว่าเขามาจะงวดแล้วเนาะค่ะเนาะจะได้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจกับท่านผู้ชมค่ะ เอา ค่ะท่านผู้ชมค่ะมึงสถิติน้ำกันเนาะค่ะเนาะเห็นสถิติแล้ว เป็นตาอ่อนซ่อนค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้ามันเดินดีแบบคือเก่า บ่มีปัญหาเลยจัดเลยนะคะจัดเลยนะคะกลับด้วยทุกตัวนะคะกลับด้วยทุกตัว จากสถิตินะคะวันจันทร์ ออกหกหนึ่ง สี่ชุดออกหกหนึ่งแต่ว่าอย่าไว้ใจมันกลับพร้อมนะคะ หกหนึ่งล่างเข้าล่างนะคะเพราะวันพุธที่ยี่สิบสี่ สี่สามล่าง สี่สามล่างนะคะ อันนี้มาหก อันนี้มาสาม เพราะวันศุกร์ มาสี่ เข้าสี่แปดนะคะเข้าบน กลับไว้ทุกตัวแล้วก็บนล่างพร้อมเนาะค่ะเนาะอันนี้คือตัวเลขแนวทาง ตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนามีที่มานะคะ แอดก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะมีโชคนะคะแล้วก็ตัวเลขบ่หลายตัว สำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาชุดมีที่มา บ่ว่าสิเป็นไผก็สามารถจัดได้คือกันนะคะงบน้อยงบหลายก็จัดได้นะคะหวังว่าคงสิถูกใจคนที่ งบน้อยนะคะงบน้อยแอดก็มาคือกันแบบนี้ตัวเลขบ่หลายตัวเนาะค่ะเนาะเอาท่านผู้ชมคะขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีใส่มือวันจันทร์เนาะค่ะณจันทร์ที่ยี่สิบเก้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมแชร์ออกไปแอดนะคะอย่าลืมกดติดตามไว้อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ